อ่าซาร่าซาร่า แล้วให้เขาใส่เองเลยไม่เป็นไร ซาร่า ดูดูกล้องดูกล้องโอ้นี่นี่ดูดูดู
นี่นี่นี่
<laughs> ไม่ดื้อไม่ดื้อเนาะยิ้มยิ้ม
ยิน ยิน
เออยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ
มีข้องเล่น
ม อืมอ้าวใส่หมวกเลย มาพอแล้ว พอแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่งดีๆ
ซาร่านะฮะ ซาร่า ซาร่า ช้างสยามนะฮะ จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ ซาร่าช้างสยามจุ๊บ จุ๊บมีจุ๊บมือด้วยนะ
เวลาจับก็จูบมือ
อ๋อจุ๊บ
ฮะ
พอ
พอแล้ว
อายุเท่าไหร่ไม่รู้นี่
สองใกล้สามข้อแล้ว
ฮะเหรอ
ใกล้สามข้อ
อืม
哎，这个猴子哈。
ไปก่อนหนี เห็นไปก่อนหนี พูดยากทำไมอ่ะ นั่งดีๆ
去拿包去。
เออ
我拿，我去拿手机，拿拿包来了。
โอเค
拿包去。等一会儿。
มาที่
อันนี้ก็ขี่ช้างนะฮะขี่ช้าง เออ
ที่
จับมือหน่อยจ้า จุ๊บ
亲亲亲亲。啊，那就ดีจ้ะ
อ่า บ่ได้มีหยังให้เพิ่นกินเว้ย อันนี้ก็ ยิ้มหน่อยโบกมือหน่อย อันนี้ก็เลี้ยงข้อยาว อันนี้ก็เสือนะครับเสือ เสือใหญ่ แต่เป็นเสือธรรมชาตินี่ แต่เป็นเสือธรรมชาตินี่อยู่ในป่านี่สิมีกลิ่นสาบเด้ สิมีกลิ่นสาบ สาบสางนะ เขาว่าพวกสัตว์พวก พวกสัตว์พวกอย่างนี้ได้กินเสือนี่ก้าวขาบ่ออกเด้ ตามที่อ่าน อ่านฟังในหนังสือมามัน กินมันรุนแรงนั่นแหละก็มันมีอำนาจนะนะ ช้างสยามนะครับเนาะ จุดให้อาหารเสือ จุดขี่ช้าง โอเคครับผม วันนี้เป็นวัน จันทร์ เอ้ยเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสองมกราคมหกแปดนะฮะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ สามสี่นาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที อยู่นี่เป็นศูนย์ฝึกลิงนำ ช้างสยามอยู่หนองปลาไหลนะครับบางละมุง ชลบุรีนะฮะติดพัทยานี่โอเคครับผม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับสวัสดีครับ